สิ่งที่เจ้าทำไปซารอสไม่ควรที่ให้อภัยได้
เจ้าจะไม่อภัยข้าอย่างนั้นเหรอ
เจ้าแข็งแกร่งดีนี่ซารอส
คิดว่าเวทแสงของเจ้าจะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอ
เอานี่ไปซะ
แค่นี้มันกระจอกเกินไป คิดว่าพลังแค่นี้จะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอ
บาปไปซะ
ข้ายังพูดไม่จบเลย
ยอมแพ้ซะซารอสก่อนที่เจ้าจะไม่ได้ กลับขึ้นมาอีก ยอมแพ้ซะดี
ไม่ ข้าจะไม่ยอมหยุด ข้าจะไม่ยอมหยุดจนกว่าข้าจะฆ่าเจ้าลูเซียน ตายไปซะ
ไม่ตายง่ายๆหรอก ปีศาจมืด
ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกนะข้าจะทำแท้จริงของปีศาจให้เจ้าเห็น
ก็เก่งดี แต่เจ้ายังทำข้าไม่ได้เพราะฉะนั้น ข้า จะยุติเจ้าเอง เย้ย จบสักทีนะ บ้าเอ้ย มันบ้าดีไปไหนแล้ววะ
ให้ตายสิวะ ข้าเกือบตายแล้วเป็นของปีศาจของปีศาจแสงลูเซียน เอ๊ะ ตรงนั้นอะไรสว่างสว่างชะมัด อะไรวะนั่น ประตูมิติเหรอ น่าสนใจนี่ ข้าว่าเข้าไปดีกว่าเพื่อจะเจออะไรดีกว่านี้ ชีวิตของพวกแก มันจบลงวันนี้แหละ เพราะความมืด จะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้า ไว้หา พวกเจ้าที่จะขัดขืนก็เปล่าประโยชน์ จงแพ้ ให้กับความมืดของแกซะไอ้พวกโง่เง่า
นี่แกน่ะอย่ามาทำเป็นรู้ดีนะเฟ้ย รู้ไหมว่าการฝึกฝนของพวกฉันน่ะมันยากลำบากขนาดไหนเพื่อจะล้มพวกแกน่ะ อย่ามาคิดว่าจะต่อกรพวกเราได้ง่ายๆเถอะ พวกเรามีสามแกมีแค่หนึ่ง
งั้นเหรอ พวกเจ้า สู้ข้าไม่ได้หรอกนะยอมแพ้ซะดี พวกเจ้ามันอ่อนแอน่ารำคาญตายตายกันไปซะ พวกแก ต้องตาย
เจอกันใหม่ละกันนะ อีก7 ปีข้างหน้า <laughs>
เย็นนี้มีอะไรให้กินไหม พอดีพี่หิวข้าวอ่ะ
ข้าล่ากระต่ายมาได้ตัวนึง
เคเดี๋ยวพี่ไปตกปลาแป๊บนึง
โอเค เอ๊ะ ทำไมข้ารู้สึกแปลกๆในตัวนิรันดร์ เอ๊ะ ทำไมข้ารู้สึกอะไรข้างหลัง
ว่าไงลูคัสวันนี้มันเป็นตาของเจ้า
แกมาทำอะไรที่นี่วะไอ้ปีศาจมืด
ข้าจะมากำจัดเจ้าและพี่ของเจ้าด้วย
บ้าเอ้ยนิรันดร์เจ้าอยู่ไหน นิรันดร์เจ้าอยู่ไหน นิรันดร์เจ้าอยู่ไหนเนี่ย เฮ้อแกทำอะไรของแกวะไอ้ปีศาจมืด
ตามหาพี่ของเจ้าอย่างนั้นเหรอพี่เจ้าไม่อยู่หรอกนะ น่าสมเพชชะมัดเลยพวกเวทแสง เวทแสงของเจ้ามันอ่อนแอจริงๆสมแล้วล่ะตายไปก็ดี ตอนนี้เหลือแค่พี่ของเจ้าแล้วล่ะที่ข้าจะต้องกำจัด เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ข้าว่าข้าจะอำพรางศพดีกว่า <laughs> จัดการเวทมนต์อย่างข้าไม่ได้ กระจอกไร้สิ้นดี ยังไงข้าก็จะล้างบางพวกเวทแสงทั้งหมดบนโลกใบนี้และมิติอื่นๆด้วย <laughs> สลายไปซะไอ้แสงลิบหลี่ ทำลายเผาบ้านมันดีกว่า
ปีศาจมืด มันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่นั่น เจ้าเห็นอะไรไหม น้องของเจ้าน่ะไอ้ลูคัสมันตายไปแล้วไงล่ะ
เดี๋ยวนะแก ฆ่าน้องฉันเหรอ น้อย ตายซะไอ้เวร
เดี๋ยวก่อนตั้งสติไว้ อาจจะเป็นกลลวงก็ได้นะ
พวกเจ้าน่ะไม่มีทางสู้ข้าได้หรอกนะ ยอมแพ้ซะดีกว่าอีกอย่าง ข้าจะโชว์แสดงพลังที่เจ้าไม่รู้ไม่เห็นกัน นิรันดร์ เจ้าน่ะ เคยให้เจ้าเป็นส่วนของความมืดนะแต่ตอนนี้ข้าว่าไม่แล้วล่ะแต่ว่าเจ้าน่ะจะพบกับทักยาที่เรียกว่ากับความตายไงล่ะสู่เจ้า
นี่มัน มีอะไรกิน
ทำไมข้ารู้สึกแปลกๆในตัวนิรันดร์
พอดี
เจ้าแทบไม่สนใจน้องของเจ้าเลย
บ้าเอ้ย นิรันดร์เจ้าอยู่ไหน
แถมเจ้าก็เกลียดน้องของเจ้า
นิรันดร์ นิรันดร์เจ้าอยู่ไหนเนี่ย
น้องเจ้าตายเจ้าก็ยังไม่สนใจ
นิรัน ไม่นะ
นี่แหละของสัญญาเก่าแก นี่นะ ผมจะฆ่าทิ้งไว้ยังไง
อะไรกัน ไม่
นิรันดร์เจ้าอยู่ไหน
ในที่สุด ข้าก็ทำสิ่งนี้ได้สักที ร่างของดาร์กเอลนิรันดร์นี่มัน สุดยอดจริงๆ
นี่แกทำอะไรนิรันดร์
เข้ามาสิ ยายนกน้อย ข้าจะแสดงอิทธิให้เจ้าเห็น กระจอกจริงๆไม่สมกับเป็นนกฟีนิกซ์ที่เป็นอมตะซะเลย น่าผิดหวัง แต่ทวงไปก็ดี ได้เวลาคืนร่างเจ้าตัวสักหน่อย
น้อยไอเวน
หมดเวลาของแกแล้วล่ะ เสียดายอะไรกับปากกับพวกนี้จังเลยนะเนี่ยกระจอกอ่อนแอ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ไอ้พวกเหล่าบริวารทั้งหลาย ตอนนี้พวกแกมัวแต่ทำอะไรอยู่กันเนี่ย พวกเจ้ารู้ไหมว่าข้าโดนพวกมันลุมอยู่นะรีบมาช่วยข้าสักที
ข้ามาแล้ว เดี๋ยวข้าจะไปช่วยท่านเองหมอรัน พวกเจ้าคิดจะขัดขวางแผนการของข้างั้นเหรอ
แน่นอน พวกข้ามาจัดการแกแล้ว ไอ้ปีศาจมืด
แค่ท่องว่าเด็บข้าไว้แกก็น่าจะรู้ดีนะเจ้าปีศาจมืด ข้าจะเอาคืนแกเป็นร้อยเท่าพันเท่า
พวกเจ้าหาที่ตายในการต่อสู้กับข้า เพราะฉะนั้น ตายคู่ไปซะ โดยเฉพาะแกเบนจิคาวาเอลพลังความมืดที่เจ้ามีน่ะ ข้าจะส่งมันมาให้หมดเลย
แกอย่าทำอะไรเลนจิของข้านะ บ้าบ้าเอ้ย เจ้านั่นมันไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
ข้าบอกเจ้าแล้วไงไฮริ ว่าเจ้านั่นเป็นผู้ใช้ความมืดที่แข็งแกร่งที่สุด
เอาไงดีล่ะทีนี้
ข้าบอกแล้วว่าเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก พลังความมืดของข้ามันเกินที่จะพวกเจ้าจะลบข้าได้ แต่พลังมืดของเจ้าเรนจินะมันไม่สมกับที่เจ้ามีเลย งั้นข้าขอพลังทั้งหมดของเจ้าให้มีประโยชน์ละกันนะ ถอยไปซะ ความมืดของเรนจินี่มันอร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
ไม่นะ เลนจิ น้อย แก
เจ้าจะคิดทำอะไรล่ะเนี่ยไร
ตายซะ แก ทำไมตายยากตายเย็นกันอย่างนี้
ข้าน่ะ ตายยากเว้ย ข้ามีวันตายต่อหน้าเจ้าหรอก และการต่อสู้ของเจ้า เพราะข้าคือความมืดและกลางคืนราตรีแบบนี้ เป็นเวลาของความมืดที่จะกลืนกินและฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่แสงสว่างของเจ้า ใคร ตายซะ
ทำอะไรไว้น่ะ ก็น่าจะรู้ดีอยู่กับใจนะ
เจ้ายังไม่ตายสินะ
มันจบแล้วไอ้ปีศาจมืด เตรียมตัวรับชะตากรรมของแกไว้ได้เลย
แกทำอะไรไว้กับเพื่อนของฉัน ฉันจะเอาคืนแกให้สาสม
ถ้าคิดว่าทำได้ก็เข้ามา เอ๊ะ เกตเปิดที่ข้างหลังข้าอย่างนั้นก็ อะไรวะเนี่ยเป็นฝีมือของพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอช่างมัน ยังไงพวกเจ้าก็ต้องตายให้หมดตรงนี้แหละ บ้าเอ้ย นี่ข้าปาไปพวกมันตายเป็นงั้นเหรอ
ไปแล้วสินะไอ้ปีศาจมืดนั่นน่ะทำไม รู้สึกมึนหัวขนาดนี้
จบสักทีสินะ
นี่ข้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย แสบไปทั้งตัวเลย วารันเจ้าอยู่ไหน ที่นี่ไหนวะ น้องข้า เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ท่านพี่ ในที่สุดท่านผมก็เจอท่านพี่สักที ว่าแต่ท่านพี่ทำอะไรบนโลกเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับท่านพี่มาสภาพดูแย่มากเลย
ข้าต้องรีบไปช่วยของท่านวารัน
ท่านพี่จะไปช่วยใครนะ ใครน่ะวอรัน ชื่อไม่คุ้นเลยแฮะ ว่าไปท่านพี่ท่านพ่อรออยากจะ พบเจอท่านพี่สักหน่อยนะ
หมายความว่าอย่างไรท่านพ่อจะพบข้า เดี๋ยวนะ นี่ข้ากลับมาโลกมนุษย์ของข้าแล้วเหรอเนี่ย นี่ผ่านไป2 กว่าปี ข้าอยากจะพบท่านพ่อเหมือนกัน แล้วข้าก็คิดถึงเจ้านะน้องของข้า
ฮะ ท่านพี่พูดอย่าง ไม่เจอกัน100 ปี นี่มันหายไปแค่เกือบ2 ปีเองนะ ท่านพี่ก็พูดเกินไปนะ
ฮะ โลกนี้ผ่านไปแค่2 ปีเองเหรอ โลกที่ข้าไปมันยาวนานมากเลยนะ อ๋อ ข้ามีอะไรจะเล่าให้เจ้าฟังด้วยแหละแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยแหละ ไว้ตอนกลับบ้านแล้วกันนะ มีเรื่องราวเยอะมากๆเลยนะ
หยุดการกระทำของแกซะไอ้ปีศาจมืด
เจ้านี่มันชั่วช้าจริงๆยังไงก็โดนไฟของข้าแผดเผาไปซะ ไอ้ปีศาจมืด
พวกเจ้าคิดว่าจะทำอะไรข้าได้จริงนี่ ข้าว่าพวกเจ้ายอมแพ้ซะ ขัดขืนไปก็ไร้ประโยชน์เพราะยังไงโลกใบนี้ ก็จะถูกข้าและความมืดกลืนกินและเป็นของข้าซะ <laughs>